เรื่องยาเสพติดก็รู้ๆกันอยู่นะคะ ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีอยู่แล้ว ก็ไม่ควรไปข้องเกี่ยวกับมันค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาวป๊อปทุกคน วันนี้อย่างที่รู้กันดีว่าเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก แน่นอนว่าเราต้องนำข่าวของศิลปินดาราที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ร่วมกันต่อต้านยาเสพติดมาฝากกันค่ะ กับงานแถลงข่าวจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยสำนักงานปปส.กระทรวงยุติธรรม ที่จัดงานแถลงข่าวไปเมื่อวันพฤหัสที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา
ผมรู้สึกภูมิใจมากๆเลยที่วันนี้ผมได้มีโอกาสพูด หรือว่าได้มีโอกาสเป็นตัวแทนชักชวนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ให้รู้ว่ายาเสพติดมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยนะครับไม่ได้ช่วยให้เราแก้ปัญหาในชีวิตได้ไม่ได้ช่วยทำให้คนที่เรารักยิ้มได้เลย
เรียกว่ามีการจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดเกิดขึ้นในทุกๆปี และในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี จะถือเป็นวันต่อต้านยาเสพติด ซึ่งในปีนี้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส.เขาก็มีกิจกรรมพิเศษจัดขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งงานนี้จัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเพื่อมุ่งรณรงค์ให้ประชาชนสวมเสื้อสีขาว เป็นสัญลักษณ์การต่อต้านยาเสพติดพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ ภายใต้แนวคิดที่ว่าคนไทยหัวใจสีขาวร่วมต้านยาเสพติด
ดีนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาเป็นพลังแผ่นดินร่วมกันต้านยาเสพติดนะคะกรีนเองก็เป็นหนึ่งคนที่ต้านยาเสพติดแล้วก็รณรงค์เรื่องนี้ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ทำเพราะฉะนั้นถ้าทุกๆคนทำตาม เราก็จะเหมือนเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ที่สามารถลุกขึ้นมาสู้กับยาเสพติดได้ค่ะ
อย่าไปยุ่ง กับเรื่องพวกนี้เลย เพราะว่า ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่มันหนักอยู่แล้ว ให้ปัญหานั้นมันหายเลย มีแต่ทำให้แย่ลง
นอกจากนั้นยังได้เปิดตัว 5 ศิลปินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2556 ได้แก่โป๊ปธนวัฒน์วัฒนาภูติ กรีนอัศดาพรสิริวัฒนกุล โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ โฟกัสจิระกุล และพิกเลตชราดาอิมราพร แถมเปิดตัวโฆษณาทางโทรทัศน์ชุด ยาเสพติดจะพินาศคนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกันอย่างเป็นทางการอีกด้วยค่ะ
ก็ถึงแม้พิกเลตจะเป็นส่วนเล็กๆนะคะ แต่ก็คิดว่าส่วนเล็กๆเนี่ยพิกเลตเชื่อว่าถ้ารวมกันก็สามารถเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ค่ะ
ครับปัญหายาเสพติดนะครับเป็นปัญหาระดับชาติที่ทุกคนเนี่ยต้องร่วมมือกันแก้ไข อย่างจริงจังเลยนะครับในระดับครอบครัวระดับชุมชนแล้วก็ทุกภาคส่วนเลยนะครับ
นอกจากนี้สำนักงานปปส.ได้ร่วมสนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่ง ให้มูลนิธิแผ่นดินธรรมในพระสังฆราชูปถัมภ์และฝ่ายเผยแพร่พระพุทธศาสนาวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกสร้างภาพยนตร์เรื่อง The Way เพื่อสื่อสารให้คนตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหายาเสพติด ช่องป๊อปก็ร่วมรณรงค์ไปกับโครงการดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ มีหัวใจสีขาวแล้วร่วมกันต้านยาเสพติดกันนะคะ
มันต้องเริ่มจากตัวเรานะครับ ทุกๆคนถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ผมคิดว่ายาเสพติดมัน จะช่วยลดปัญหาเรื่องนี้ได้ ทางเลือกที่จะไปยุ่งกับยาเสพติดเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้องนะครับ ก็อยากให้ทุกคน มีกำลังใจนะครับแล้วก็สู้ๆอย่าไปยุ่งกับสิ่งที่มันไม่ดีเลยครับช่วยกันทำในสิ่งที่ดีประเทศชาติจะได้เจริญครับ